เออเฮ้ย เองนี่ ไปกัดเหล็กรู้ว่าเป็นแผลอีกนั่น อืม ดูลูกชายเราเล่นคนเดียวนะ ส่วนนี้มาดู ข้างหลังก็เป็นลูกสาวนะครับ ลูกสาวโต๊ะอะไรกันนะ ส่วนนี้เป็นลูกสาวเล่นกันอยู่ สองคน อ่า ไอ้ ชื่นไอ้บัวไอ้นะ อึ่งรับหน้าที่แทน เอ้ยจึงเจ็บเจ็บตูดลูก รับหน้าที่แทนพี่บัววันนี้ พี่บัว ไม่มา หนูว่าจัดเลยจ้า <laughs> อืมจัดเลยจ้า โอ้โห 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 เพิ่มเสียงนะครับอันนี้เสียงดังไหม ผมว่าไมค์มันมันก็เสียงดังอยู่นะ อ่าผมอาจจะพูดไม่ดังด้วยแหละ อ่ะเดี๋ยวผมพูดดังๆนะฮะ <laughs> สวัสดีห้าสิบท่านนะครับสวัสดีครับ อ่าดู อื้อหือฝุ่นไหม เออ โอ้ เต็มหน้าเต็มหัวเลยฝุ่น อือหือ เดินมาตรงนี้ก็เจออีก อือหือ กินกล้วยแล้ว อืม อืม บัวกินแล้ว บัวนี่ยืนกินเท่ๆอยู่คนเดียว ใช่ไหมลูก อืม ไม่ค่อยกินนะครับสงสัยเมื่อคืนอิ่มนะ ไม่ค่อยแบบลุกลี้ลุกลนเท่าไหร่ ปกติต้อง แบบลุกลี้ลุกลนนะครับ พี่สวัสดีพี่จันเพนพี่ทองม้วนนะครับพี่โกโก้นะฮะ พี่สุพรรณษา เอฟ ซี บัวบานสวัสดีทุกท่านนะครับ ไม่เอามาทั้งเครือเลย สงสัย เอ่อหนักนะฮะเลยตัดมา บัวดูนิ่งๆนะ ดูสองสาวเขาเล่นกันดีกว่า เอาละเอาละนอนลงเช่นนอนลงในนี้ โน้ตก็ขึ้นให้เช่นนอนลง อืม เดียลางานอยู่นะครับเดีย อืมคุณแม่ เอฟ ซี ถาม อาลาเป็นยังลูก อ๋อโดนโดนเตะเอ้า เอ้าเตะน้องซะงั้น บอกว่า เขาไม่ให้เล่นด้วยอะแม่แม่ บอกพญายเสือว่าให้เล่นน้ำ มาละมาละเออ เดินมาแล้วก็เดินไปอยู่เนี่ย มาดูอาล่าเราดีกว่า อาล่าเราอยู่คนเดียว อาล่าของแม่แม่อยู่คนเดียว เขาไม่ให้เล่นน้ำ ให้อยู่ข้างนอกคนเดียว นิ่งเลย อืมเครียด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  อยากไปกระโดดโลดเต้นสักชั่วโมงหนึ่ง โดดยองยองยองวะลูก ไปเอาอีหลีจ้ะนะ โดดอีหลีเลยพี่น้อง โดดตะครุบสาว อืม อืม อืมได้อยู่นอกคอกสบายใจ สบายใจอะไรครับ อยากเข้าในคอกมากกว่า เข้าไปเล่นกับสาวๆ บัวกินกล้วย เอาละเอาละ เอาละ เห็นละหญิงหญิงเห็นกล้วยละ โอ้แมลงวันเยอะนะ โนเห็นกล้วยละ มันรอละมันรอละ อ่า อ๋อหลวงตาไปแล้วนะครับหลวงตาไปแล้วใส่บาตรแล้ว แต่ว่าหลวงตาถือไปไม่ได้นะครับเลย เดี๋ยวแบมจะเอาไปให้นะครับ ดู ไอโนนี่ พยายามขุดเลยฮะ บอกยังไม่อิ่มเลยตื่นมาขอกินก่อนได้ไหม คุณปายบอกโอ้ยคุณ คุณปายบอกคิดถึงมากๆเลย ไม่ได้เห็นสองวันแล้วน้ำตาจีไหล อึ่งอึ่งเดินระวังลวดนะลูก เสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย อืม อ๋อ บัวก็กินอยู่นะบัว
ที่แบบ
บัวขอเสียงหน่อย กินแบบอิ่มๆอ่ะ มีใครตดวะ เอาชื่นชื่นตด โหชื่นตดแตก อึ่งเสียงหน่อยอึ่ง อึ่งเสียงหน่อยหืมกลิ่นถึงนี่ โนเสียงหน่อยโน ชื่น เสียงหน่อย โหเงียบกิ๊บคุกเข่ากิน ถึงกับคุกเข่า ไม่รู้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแจ้งเตือน สองเชือกนี้เข้าใกล้ได้นะครับ ให้เจเจไหมเจเจสักอันหนึ่ง เจเจเจลำพูน
ดูท่านะ
หิวมากอะ
อยากถ่ายรูปอ่ะ ดูดิ
จะถ่ายไว้ให้
เอาเอาตรงมุมเนี้ยเอาไปทำเนี่ย ไปมาดูนี่ดิตลกอ่ะดูดิดูดิไอ้
ไหน
นี่แล้วมุมสวย
อืมแมลงวันไหม เสียงหน่อย อืม แมลงวันเยอะมาก เออแมลงวันไหม อืม ทำคือเนาะไอโนเอง โอ้โหติดคอคอติดคอติด